อยู่พระอุโบสถวัดจระเข้ใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการครับ บริเวณนี้คือฝาผนังเป็นแผ่นทองเลยครับ เป็นทองเปลวปิดนะครับ นี่คือพระอุโบสถครับ สวยงามมากเลย ไม่เหมือนที่ใดเหมือนกันนะครับ แผ่นทองปิดแปะ สีทองสว่างเลยนะครับ สีดำกลมกลืนด้วยสีทอง มีเทวดามีพระอยู่ด้านบน เทวดา เหมือนเรือสำเภาเลยครับตรงนี้นะลักษณะเหมือนกับเรือสำเภา อ๋อ คงจะเป็นนี่ไงเลยอะไรนะทศชาติหรือเปล่า นู่นไปนู่นเลย ครับ ฝาผนังดูโคมไฟสิครับ สวยงามมากเลย เหมือนลงรักปิดทองลักษณะนั้นเลย นะครับ นี่คือบานประตูเทวดา บานประตูเป็นไม้นะครับ เป็นไม้นะเหมือนฝังมุกนะครับ เป็นมุก เทวดา ข้างบนเป็นรูปอะไรเนาะมีช้างด้วย สวยครับมาดูได้นะครับ ประตูฝังมุกไม้ นี่ลงรักปิดทอง นู่นเลยครับไปนู่นเลย สวยงามมากครับนี่คือพระอุโบสถวัดจระเข้ใหญ่ครับ ตรงนี้คือทางเข้าพระอุโบสถครับ สองฝั่งเลย ตรงนี้คือด้านข้างนะครับ นี่คือบริเวณด้านนอกพระอุโบสถ วัดจระเข้ใหญ่ มูลค่าเกือบ60 ล้าน สวยงามมากครับ ข้างหน้าผมเป็นวิหารหลวงพ่อโตครับ วัดจระเข้ใหญ่ สวยงามมากเลย บริเวณนี้จัดสวนครับ มีน้ำตก หน้าวิหารนะครับ บริเวณด้านนอกวิหารครับ ทาสีทองเขียนรูปเป็นเทวดา สวยงามมากครับ นกพิราบ ฮะ ภาพเขียนครับ บริเวณด้านหน้าพระวิหาร พื้นสีแดงลง สีทองสวยครับเป็นเทวดารูป ครับที่เราเห็นนี่คือรูปหลวงพ่อโตอยู่ด้านในเลยนะครับ ภายในพระวิหารครับ จะมีรูป ภาพเขียน